ครับ เมืองเก่าครับอยุธยาเมืองเก่าครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน เดินไปตรงไหนก็ เห็นแต่ซากปรักหักพังครับ เป็นซาก วัดวาอาราม สมัยก่อนของ กรุงศรีอยุธยา เนี่ยครับเหลือแต่ร่องรอย ร่องรอยความ อะไร ความโหดร้ายของสงครามสมัย ก่อนนะครับก็มันเป็น เขาเรียกอะไรของ ของของสงครามสมัยก่อนนะครับก็เปรียบเทียบกันไม่ได้กับสมัยนี้ เพราะว่าถ้าเรามองมุมหนึ่งก็บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสง โหดร้ายจังคนสมัยก่อนถ้าไม่โหดร้าย เราก็ปกป้องแผ่นดินของเราไว้ไม่ได้ นะครับความ แต่สมัยนี้ สงครามสมัยนี้เราไม่ต้องไป เผชิญหน้ากันแบบตรงๆ อาวุธยุทโธปกรณ์มันทันสมัยครับ ยิงได้หลายร้อยกิโล <laughs> นี่ครับจากวัดเก่า พระพุทธรูปก็เหลือแต่ ส่วนตัวครับ ศีรษะหายโดนตัดไปขายซะแล้ว ต้นมะขาม ฝั่งนึงก็เป็นเจดีย์ วัดอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องออกไปอ่านดูป้ายก่อน พระพุทธรูป อ๋อตรงนี้เป็นเขตพระอุโบสถ นะครับพระอุโบสถ ตรงนั้นน่าจะเป็นพระประธาน องค์ที่เหลือแต่ส่วนตัว แขนก็หายไปหัวก็หาย ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ เดี๋ยวไปดู ข้างนอก อ่านป้ายดูว่าเป็นวัดอะไร บริเวณรอบๆ วัดเจ้าปราบ นี่คือวัดเจ้าปราบ พาขึ้นมาดูข้างบน เจดีย์ประธาน นะครับนี่ก็เจดีย์ประธาน นี่ก็จะเป็น เอ่อ นี่เขาเรียกอะไรไปน่าจะเป็นจุดใบเสมา สาธุ นกกระเรียง และตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นคูเมือง ตรงไหนที่มีวัดเป็นเมืองเก่านั่นจะเป็นคู ขุดเป็นร่องน้ำ เป็นคูเมือง มีนกตัวใหญ่ครับ นกกระเรียง สองตัว สามตัวฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเจดีย์องค์นั้น พาเพื่อนไปดูเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับเจดีย์ อีกองค์อยู่ฝั่งนั้น เราจะเดินไปดูกัน แต่เจดีย์เล็กๆนี่เยอะมากครับ เป็นเจดีย์เยอะมากครับแถวนี้ จะมีเจดีย์เก่าเจดีย์องค์เล็กๆเยอะแยะเลย แต่ไม่มีป้ายติดไว้ว่าเป็นเจดีย์แบบไหนประเภทไหน น่าจะเป็น เจดีย์โบราณ มีทุกจุดนะครับในเมือง อยุธยา จะไปทางไหนก็เจอ เออนะ สามตัว หนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก นี่ครับตัว โอ้ร้อนครับอากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆ ตรงนี้ เป็นโบสถ์หรือเปล่าเป็นอะไร มีป้ายอยู่พอดีเราไปอ่านดู ว่าเป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยตกใจ จากงู อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าฐานพระพลา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีมุก ยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน โดยมุกทางด้านทิศตะวันตก ครับ นเจดีย์องค์หนึ่ง ผมว่าจะไปดูฝั่งนู้นน่าจะไม่ไหวแล้วครับร้อนมากครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวเข้าไป ใกล้ละแต่เดินต้องเดินอ้อมไปขึ้นสะพานฝั่งนู้น ค่อนข้างจะไกลตรงนี้ก็เป็นสะพานตรงนี้เป็น คูน้ำ ไม่ไหวครับร้อน กลับกลับ เอาไว้วันหลัง ไว้วันหลังครับจะพาเพื่อนไปดูใหม่ โอ้ยร้อนร้อนร้อน สุดยอดครับสุดยอดร้อนจริงๆ ก่อนหน้านี้พาไปเที่ยว ชมโรงแรมศาลา อยุธยามา วัดนี้อยู่ใกล้ๆกับ ศาลาอยุธยาครับเดินมาก็ได้ครับเดินมาประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตร ก็ถึงวัดนี้ จากห่างจากโรงแรมศาลาสายาไอศาลาอยุธยา อะไรเริ่มเหนียวแล้ว แดดร้อน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฐานไทยที ครับโอเคครับ